รับซื้อเหรียญกาญจนาภิเษก มูลค่าชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีรัชกาลที่เก้า กลับมาอีกแล้วนะครับกับ วิดีโอรับซื้อเหรียญกระสาบและธนบัตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเหรียญกระสาบที่จะมารับซื้อนั่นก็คือ เหรียญ 25 สตางค์นะครับเป็นเหรียญกาญจนาที่เรามักจะเรียกกันนะครับ โดยเหรียญกาญจนานั้นจะมีทั้งหมด หลายวาระด้วยกันนะครับตั้งแต่มูลค่าราคา หนึ่ง สตางค์ ห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท หกร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามพัน บาท หกพัน บาทนะครับอันนี้คือชนิดราคานะ ของเหรียญ คือราคามูลค่าหน้าเหรียญนั่นเอง นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่ง นะครับในชนิดราคามูลค่า ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ หน้าเหรียญจะเป็น ยี่สิบห้า สตางค์ เรามาดูด้านหน้าของเหรียญกันดีกว่านะครับเหรียญนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตรด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า พระพักตรงทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูธิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คุย ภายในขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับด้านล่างจะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า มีลายกนกนะครับคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนั่นเองนะครับอันนี้คือด้าน หน้าเหรียญ เหรียญนี้จะครบวาระ เก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับมีการประกาศออกใช้นะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในปีพุทธศักราชพุทธศักราชเดียวกันนะครับขออภัยด้วย เหรียญมีการผลิตทั้งหมด สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเหรียญนะครับมีการผลิตจำนวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับเป็นเหรียญหนึ่งในจะเรียกว่าหนึ่งในเหรียญกาญจนาภิเษกหรือเหรียญที่ระลึกก็ ก็ได้นะครับ ก็ได้ แต่อาจจะเริ่มจะมีให้เห็นน้อยในการเป็นเงินที่ใช้ในการจับจ่ายหมุนเวียนแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง พี่กลับมาด้านหลังนะครับกลางเหรียญจะมีตาสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีภายในขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีด้านซ้ายจะมีข้อความว่า เก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศไทย เบื้องด้านบนของเหรียญนะครับจะมีข้อความกาญจนาภิเษก ด้านล่างจะมีข้อความบอกชนิดราคาคือ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง นะครับ นั่นเอง เหรียญนี้อย่างที่กล่าวไปนะครับมีขนาด มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตรเล็กมากแล้วก็มีขนาดน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็เนื่องจากมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูงแต่เนื่องจาก แต่ ก็หายากเริ่มหายากแล้วคือจำนวนการผลิต สี่สิบเอ็ดล้านแปดแสนเหรียญ นะครับการ จำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ปัจจุบันก็จะเริ่มหายากในเรื่องของหมุนเวียนแต่ในวงการก็อาจจะยังมีกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมรับซื้อนะครับ ขอรับซื้อ หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ ผมให้ ในมูลค่าราคา ในมูลค่าราคา หนึ่งพัน เหรียญ สามพัน บาท หนึ่งพัน เหรียญ สามพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ สามพัน บาทนี่คือราคาที่ผมให้นะบางคนบอกว่าเฮ้ยใครเขาจะมีหรือใครเขาจะไอ้นี่เอ่อใครเขาจะมีเหรียญแบบ ยู เอ็น ซี เนื่องจากรับเป็น ยู เอ็น ซี นะครับไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้น อย่างขนาดที่เหรียญที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยบางท่านก็บอกว่ายังไม่ ยู เอ็น ซี เลยงั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ยู เอ็น ซี ที่ผมมีการ รับซื้อมาเหมือนกันแต่อยู่ในถุงนะ อยู่ในถุงเดี๋ยวผมจะให้ดู ให้ทุกท่านดูจะได้รับทราบว่าผมมีการรับซื้อจริงแล้วแล้วก็รับซื้อมาแล้ว นะครับบางส่วน นี่คือเหรียญนะครับสี่ร้อยเหรียญ นะครับแค่สี่ร้อยเหรียญเองนะ ที่ผมรับซื้อมานะครับผมรับซื้อมา สี่ร้อยเหรียญ จะเป็น ยู เอ็น ซี หมดเลยอยู่ในกล่องเอ่ออยู่ในถุงไม่แพ็คนะครับเดี๋ยวจะให้ซูมว่าเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์กาญจนาภิเษกจริงๆนี่ เห็นเห็นสัญลักษณ์ไหมครับแล้วก็มีมูลค่าชิ้นราคายี่สิบห้าสตางค์ อยู่ในเหรียญเอ่ออยู่ในถุงจริงๆนี่ไม่ผ่านการใช้งาน จำนวนมากนะครับเนื่องจากมีการผลิตค่อนข้างสูงผมจึงรับซื้อในราคาสูงไม่ได้นะครับแล้วก็จะรับซื้อ คือแค่เหรียญสองเหรียญเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่า นะครับเพราะว่าบางครั้งถ้ารับซื้อในหลักพันเหรียญขึ้นไป นะครับถ้าส่งมาอย่างเงี้ยผมอาจจะให้ค่าส่ง ค่าส่งกี่บาทก็ว่าไปค่าส่งห้าสิบ เจ็ดสิบขึ้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักนะครับ หรือจะคิดอยู่ในมูลค่านั้นก็ได้มันจะได้ไอ้นี่หน่อย นะครับถ้ารับเหรียญสองเหรียญบางทีคือเนื่องจากว่าเหรียญในมูลค่าราคาถ้าตีเป็นหนึ่งเหรียญเนี่ย มันแค่สามบาท สามบาทสี่บาท นะครับถ้าเกิด ยู เอ็น ซี ใหม่หมดและคุณคิดในราคา สามพันห้าร้อย ได้ให้ได้นะครับให้ได้ นะแต่ผมจะประกาศรับซื้อก่อนคือ หนึ่งพัน เหรียญ สามพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ สามพัน บาท นะครับเป็นเหรียญ 25 สตางค์กาญจนาภิเษกนะครับต้องเป็นกาญจนาเท่านั้นนะ เหรียญกาญจนาที่เราเห็นอยู่ อย่างเงี้ยนะครับ นี่จึงเป็น ที่มา จะเห็นว่าผมรับซื้อจริงแล้วก็มีของจริงให้ดูนะครับนี่ ไอของที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับซึ่งบางส่วนผมก็มีนะมี มีหลงเหลือมีเก็บไว้นะครับผ่านการใช้งานเอง นะตอนหลังผมก็เริ่มรับซื้อที่เป็นแบบ เป็นแบบถุงเลยนะครับยกยกถุง นะครับยกถุงเลย เพื่อมาสะสมไว้ นะครับ ในซีรีส์เหรียญกาญจนาภิเษกเรามักจะเคยเห็นกันนะครับอย่างเช่นเหรียญ สิบบาทกาญจนานะครับตอนนี้ผมยังไม่ไม่รับนะเพราะยังพบเห็นกันอยู่กับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาก็เริ่มจะไม่เห็นแล้วเดี๋ยวจะมีการประกาศรับว่ามูลค่าราคาที่รับเท่าไหร่ นะครับ กาญจนาแล้วก็เหรียญห้ากาญจนา เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์กาญจนา แล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบสตางค์กาญจนาที่ที่ผมมีอยู่ นะครับ เห็นไหม ผมก็จะเก็บหมดเลยนะครับทั้งเก่าทั้งแก่ นะครับนี่ กล้องค่อนข้างร้อน เลยเปิดแฟลชไม่ได้แล้ว นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ไหม อันนี้เหรียญจริงๆนะครับเป็นกาญจนาทั้งหมดเลยเหรียญแท้ๆอยู่ใน ถุง อย่างดี นะครับ จึงกล่าวได้ว่ามีการรับซื้อจริงนะไม่ใช่มาอัดคลิปมั่วๆนะครับมีการซื้อไว้ในบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ บางส่วนก็ต้องการที่จะ ซื้อสะสมไว้อีกนะครับ เดี๋ยวจะมี การรับซื้อ เหรียญประเภทอื่นๆอีกบางท่านบอกว่าทำไมมันราคาถึง เอ่อถูกจังนะครับ คือเนื่องจากว่าผมรับซื้อในนามนักสะสม นะครับซื้อสะสมแล้ว ในอนาคตอาจจะมีการจัดจำหน่าย ส่งต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อในราคาที่แพงเกินเนี่ย มันแพงเกินไปเนี่ยมันก็ เวลาจะเอาไป ขายต่อหรือส่งต่อเนี่ยมัน มันก็ขาดทุนถูกไหมครับเพราะนั้น เลยรับราคาสูงไม่ได้นะ ใครมีก็ลองส่งมาให้ดูนะครับทาง Facebook นะหรือ พิมพ์มาก็ได้นะครับรับ หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไป